เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อน ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งแบบเครื่องเอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยเดี๋ยวจะส่งให้อีกทีหนึ่งครับ พลาสติกพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานไว้ กระดาษที่หุ้มอะคริลิกตัวนี้แกะออกได้เลยครับ ควรแกะก่อนใช้งานนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่โดนความร้อนหรือว่า โดนความชื้นจะทำให้แกะออกยากมาก และแกะออกได้ไม่สวย ถ้าเราแกะก่อนใช้งานก็จะแกะออกง่ายๆแหละครับ เพราะว่าทางร้านบากไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็ หลุดง่ายๆเลยแบบนี้ มาดูการทำงานของมอเตอร์ครับ มอเตอร์ใช้งานได้2ระบบไฟบ้านนะครับ สายสีดำเส้นนี้ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่ จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เสียบตามสีตามขั้วเขียนไว้ให้แล้วครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มาคีบ ที่แบตเตอรี่คีบให้ถูกนะครับ แดงบวกดำลบใช้แบต 12 โวลต์ ลูกเล็กจนถึงลูกใหญ่ใช้ได้หมดขอให้เป็น 12 โวลต์ การทำงานสวิตช์จะเป็น3 step แบบนี้ ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาขวามือตอนนี้เราเลือกระบบไฟบ้านครับ ปรับตัว หมุนปรับรอบขึ้นมา จุดสีดำหมุนมาให้ตรงกัน อันนี้คือ รอบการกวนที่เหมาะสมครับ มอเตอร์สามารถปรับกวนเร็วได้ ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาฝั่งนี้ทำงานด้วยแบตเตอรี่ครับ กรณีเราไม่ใช้แบตเตอรี่ก็ดึงออกไปได้เลยครับ ไม่ต้องเสียบ แล้วก็เลือกเป็นระบบไฟบ้านอย่างเดียว การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักชุดนี้ตัวนี้ดึงออกเลย แยกชุดมอเตอร์ออกง่ายๆ ตัวมอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดานะครับ ใช้ผ้าชุ่มน้ำเช็ดได้ห้ามล้างน้ำ ชุดนี้รับประกันให้1ปีครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ตัวนี้ไปแล้ว ทางเครื่องเนี่ยครับล้างน้ำได้เลย แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิทนะครับ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ แรงดันต่ำเท่านั้น ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด ดูครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้าย มือไปโดนได้ก่อนใช้งานก้มลงมาดูนิดนึงแล้วก็เปิดให้สุดแบบนี้ ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับ ใช้ช่องอากาศเปิดไม่สุดจะเป็นเปลวไฟลอยแบบนี้ส้มๆ เซตให้เปิดให้สุดจะได้ไฟสีฟ้าแบบนี้ถูกต้อง ความแรงไฟ ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ หรือว่าดู mark โดย ประมาณตรงนี้ทางร้านจะเขียน mark คร่าวๆไว้ให้ และที่สำคัญเวลาล้างเครื่องขัดหัวแก๊สให้สะอาดครับ หัวแก๊สต้องสะอาด ห้ามเปื้อนหรือว่ามีคราบสกปรกครับ จะทำให้ความร้อนตกลงได้ โอเคครับ